สวัสดีครับ วันนี้กับผมตบิท MC Casting เกมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Summon Night Sword Craft Story ใน part ที่ 9 กันแล้ว ใน part นี้ต้องไปที่ท่าเรือสินะ จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลย Let's go เวล20 part 9 โอ้ลูกพี่ทางนี้ แม่และซาลารี่ด้วยเหรอ จะไปที่ไหนอ่ะ น่าจะออกเรือกันแน่เลย ออกทะเลสู่วันพีซทุยไม่ใช่ ยังแมน อันนี้ใครวะ น่าจะตัวประกอบ โอ้ที่รัก นั่นแหละ ถามว่าจะไปที่ไหนอะไรกัน ประมาณนั้นนะมั้ง ใครฉันเหรอ ใช่ อืมฮึ บ้านใคร บ้านเราเอง จับประเด็นหลักให้ได้แล้วก็เล่นกันเลย แปลไม่แปลอ่ะ กูจะจับประเด็น ประเด็นหลักอยู่ไหน อะไรเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแถวทางทะเลหรือไง มันอันตรายนะเนี่ย ใช่ บ๊ายบายแล้ว จะไปไหนอ่ะ ไปละพวกนั้น ต้องการอะไรซานารี เราก็อยากไปเหมือนกันนะ อยากร่างกายซุยร่างกายอยากถูกปะทะเข้าใจเปล่า อยากไฟละ เอ้า โกรธกูเฉยเลย <laughs> ไปว่าเรา โดนด่าเลย อยากไป สกูตเตอร์ สกูตเตอร์ก็คืออันเรือที่เราขี่ในน้ำใน dungeon เลยนะ ไปที่ไหน เรือเหรอ ไปลองไปท่าเรือรอบสองดู ปะโถยืมเรือ master หน่อยได้เปล่า master อย่างงกนะ master นะ master อาร์ต master ยืมเรือหน่อยได้เปล่า บาบาบาได้โปรดขอร้องอะไรยืมเรือหน่อย <coughs> ไม่มีทาง ฉันไม่ให้ยืมหรอก ฉันคิดว่าซันไม่ใช่เดี๋ยวฉันคิดว่าอเมริสหรือแม่ของตัวเอกก็ ต้องการเรือนะ อ่ะจริงเหรอ ใช่ฉันรู้ ผู้หญิงคนนั้นคิดแบบนั้น โอ้จริงดิ ถ้างั้นฉันจะให้อเมริสยืมแล้วกันนะ ให้อายาเซะ นั่นแหละ ไม่จริง I guess I got I goose นี่มันแปลว่าอะไรวะ ฉันไม่มีทางเลือกนะโอเค ฉันให้ยืมแล้วกัน ขอบคุณมากครับ นี่กุญแจเรือ ขอบคุณนะ master นี่เอาไปทำวุธใหม่แล้วโอ้โหเพิ่งไปสร้างใหม่เองนะเนี่ย <coughs> มีอะไรครับไป ก่อนไปขอสร้างเรือไม่ใช่สร้างเรือสร้างอาวุธ <coughs> มาดาบโหดยังไม่ได้ก็ไว้ค่อยเอา ไปเรือ เคมาถึงเรือเรียบร้อยได้เวลาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไปสำรวจแป๊บ ไงมีจุด save ด้วย มีที่นอนอีกต่างหาก ใช้ได้นะเรือลำนี้เนี่ย อ๋อเดี๋ยวเดินขึ้นเดินลงไป let's go ออกแล้วเวลาออกเรือแล้ว vortex คืออะไรไม่รู้แต่น่าจะเกี่ยวกับน้ำนั่นแหละนะ vortex ลดเสียงเนี่ยน่าจะเสียงดังอยู่นะ <coughs> มาเถอะ เนี่ยทำไมหน้าแดงกันเนาะลืมอ่าน จุดจุดจุด แดกจุดอันเข้าไป มีอะไรกำลังมาอายาเซะ เตรียมพร้อมในการต่อสู้เลย อู้ อายาเซะ โอ้ยตัวอะไรเนี่ย เวทสายฟ้า ปิ้ว โอ้ย เอ้ยฮะเอ้ย มาบวกกันมานี่ อุ้ยเอ้ย ฮึบนี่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 โอ้ย อ้าวฟันไม่ถึงอีกปะโทว้า มาเวทน้ำอายาเซหน่อยตีเข้าไหมเนี่ยเป็นปลา น่าจะตีไม่เข้าเท่าไหร่ นะโคตรเบาเลย สิ้นเปลืองซะเหลือเกิน มาออกเกาะก็ได้ ป้องกันไม่โดนครับ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยป้องกัน1 2 3 1 2 3โอ้อาวุธแตกโอ้ยไอชิบหายไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็ใกล้ตายเหมือนกันอะ ฮึบนี่นี่นี่อาวุธเราก็ไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวสักหน่อยกลัวหาอะไรนี่ ตายเรียบร้อยครับ ถึงดาบ enchant จะพังแต่ก็ยังมีอันที่สองอยู่ โชคดีที่เอามาด้วย Weapon Shard M ชิ้นส่วนอาวุธระดับ M อย่าบอกนะว่าอาวุธพังแล้วซ่อมต่อไม่ได้ แบบอาวุธพังแล้วหายไปเลยเหรอ ต้องไปเช็คดู ไปกันเถอะอายาเซะก่อนอื่นขอดูอาวุธแป๊บ ไม่นะอาวุธฉันต้องไม่พังสิ อย่าบอกว่าพังจริง เรามีในตัวป่ะ โอ้ดาบแตกแล้ว ไม่ สร้างไม่ได้วะ วัตถุดิบไม่พอ ปะโถ ไม่พอเหรอเนี่ย ดาบสุดท้ายแรงสุด ไม่มีดาบ enchant แล้ว support เปลี่ยน magic ขอ enchant โอเค อัสเทากาดเดี๋ยวแป๊บนึงชั้นล่างมันมีนี่หว่า ชั้นล่างมันมีฮิวเลือดอยู่ ไปนอนพักฟื้นโอเค จุดไหนไม่สำคัญอาจจะตัดออกไปก็ได้นะครับเนี่ย โอเคถึงเกาะอะไรก็ไม่รู้ละไปดีกว่า อ้าวนี่ทางเดินไปได้เลยเดี๋ยวก่อน อะไรเหรออายาเซะ ฉันเบื่อที่นี่จริงๆเลย แต่มันทะลึ่งว่ะคนนี้ ฟิวเรื่องอะไรอีก ฉันด้วยไป มันกำลังมาทางนี้แน่เลยใช่เปล่า ฉันไม่คิดว่า พวกเราจะจัดการมันได้ต่อหน้าต่อ แบบ สู้แบบซึ่งหน้าไม่น่าจะสู้ได้งั้นก็ไปหาทางกันเถอะอายาเซะนะทางนี้ไง ฮะวาลิน นั่นนายนี่ซาสึเกะ นั่นนายแล้วซาสึเกะ อ่ะ โอ้ยเป็นไรเนี่ยวาลิน นายเจ็บตรงไหนเนี่ย เจ็บอะไรก็ว่าไปฮะ แล้วผู้หญิงข้างหลังนี่ใครวะ โอ้ยใช้ได้หน้าตาสวยสวยมากเลยนะขอเบอร์ได้ปะทุย โอ้ไม่อย่า อย่าพูดแบบนั้นสิ โทษที ใครกันเนี่ย เธอมาจากเกาะนี้เนี่ย หนีทหารมาใช่ปะ ตอนนี้อะไรวะ โอ้ไม่โอ้สองคนนี้น่าจะแอบชอบกันแน่เลย ผู้หญิงคนนี้ขี้อายจริงๆเลยนะ มีอะไรเหรอ ดูแลตัวเองด้วยมาสเตอร์ซาสึเกะ มีคนกำลังมาที่นี่ ฟังนะ หนึ่งในดาบอะไรสักอย่างต้องอยู่ที่นี่แน่นอน จับอะไรวะ mayor นี้ นายกเทศมนตรีจับนายกเทศมนตรีมาประยุทธ์จันทร์โอชาทุยไม่ใช่ กูติดคุกปะเนี่ยโทษ ทางนี้ไลเวย์ไปทางนี้เปล่าวะ เนี่ยมันกำลังจับตัวหัวเหลืองคนนี้แน่เลย มารีน dungeon ใต้น้ำ มันมาหาของในเกาะนี้นี่เอง ฆ่ามัน หู สายหัวร้อนว่ะโหดร้ายมาก นั่นมันไม่ นั่นแหละ รู้สึกว่าจะอันตรายให้งานนี้ ลูเบิร์ตเฟิร์สน่าจะเป็นคนชื่อไอหัวน้ำตาลเมื่อกี้ อือฮะฮะ อ๋อไอซานารี่กับไอเลสซี่มันลงไปใน dungeon แล้วแน่เลยเนี่ย ถ้าให้ผมเดาไม่ผิดนะ ปีศาจ ไปกันเถอะ ใช่แล้วแน่นอน No don't go yet คืออะไรวะ ไม่เราต้องไปนะเนี่ย เพื่อนของฉันกำลังตกอยู่ในอันตราย ถ้าจะไปต้องข้ามศพฉันไปก่อนฮะ วาลิน ดูแลแล้วก็พักอยู่นี่อ๋อเหมือนให้เราไปคนเดียว โทษทีนะซาสึเกะไม่ต้องห่วง ขอบคุณนะ ตรงไป ในหมู่บ้านจะมีดันเจียน พอรู้ทางเดินไปมั่วเดี๋ยวก็ถูกทางเองแหละ สายไปมั่วถูกอยู่แล้ว อาจือ พวกเอง ทหาร เนียนเนียนเนียนนั่นไงรูอะไรสักอย่าง เฮ้ยบ้านใครวะ น้อยนั่น แล้วก็ summon capture ด้วย creature capture อะไรก็ว่าไป นั่นใครอ่ะ โอ้มันไม่มีอะไรหรอก โทษทีนะ อะไรวะ แปล What did lady could อ๋อ หมายถึงผู้หญิงคนเมื่อกี้ป่ะ ใช่แน่นอน <laughs> ใส่ชุดเซ็กซี่ด้วยใช่เปล่า <laughs> ฮิใช่ก็อย่างนั้นเลยนะ จริงด้วย You like the sexy lady นายชอบผู้หญิงเซ็กซี่ใช่เปล่า อ๋อแน่นอนดิ ก็ฉันเป็นผู้ชายนี่นะ อืม อ๋อ master ซาสึเกะเออเออ ทะลึ่งต่อหน้าผู้หญิงไม่ได้โดนชกปากเออ โอ้ยอายเซะทำอะไรของเธอเนี่ยทำเพื่ออะไร <laughs> จุดจุด ฉันเห็นผู้หญิง ไปข้างนอกหมู่บ้านก็ เธอคือลูกสาวของฉันเองแหละ และนายก็คือคาร์ฟไนท์ใช่เปล่า ใช่ฉันคือคาร์ฟไนท์ จาก วิลเทิร์น ไวเทิร์นวิลเทิร์นอะไรก็ว่าไปเถอะ ว่าแล้ว ฮะ มีอะไรเหรอ ไม่มีอะไรทั้งนั้นล่ะ แล้วทำไมคาร์ฟไนท์ถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ก็ เริ่มจากเพื่อนฉันที่มาอะไรสักอย่างเกี่ยวกับทหารนั่นแหละ เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม ใช่เขาเป็นผู้หญิง แล้วก็น่ารักด้วยใช่ไหม ใช่เธอน่ารักแต่ เขาเป็นทอมก็มีนะ ผู้หญิงที่สวยมากอะไรก็ว่าไปเถอะพูดมากปากเหม็น ขอบคุณมาก พูดกันยาวเลยตรงนี้โถ วีวิว ไปไหนอะ ไปหาแดซซี่กับซานารีต่อเหรอ เช็คใน dungeon โอเคจัดไป ทางข้างไปได้ปะไม่ได้อะเอออ้อมหลัง อ้อมเอา อือหือ <coughs> ดาบเป็นชาร์จลมของเราก็พังแล้วอ่ะประเด็นคืออย่างนั้นอ่ะ มา ไปทางนี้เลยเอออย่าเพิ่งไปเลย เฮ้ยมีของว่ะ ทุบไปได้อะไรไหมเนี่ยฮะ บูแฟก แล้วก็ potion แล้วก็อะไรไม่รู้ พอใช้ได้อยู่ speed ทุบได้เปล่า แป๊บนึงยังไม่อยากสู้ เอ๊ะ เหมือนมีทางอุดรูไว้นี่ทุบเลยครับจังหวะนี้ วัดเพื่ออะไรอะ เพื่ออะไรอะ ไม่เป็นไรไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรก็อย่าเพิ่งไปทางนั้นดีกว่า เรายังไม่สำรวจรูนี้เลย มา อ๋อนี่ไงทางน้ำน่าจะเอาน้ำไหลลงมาใช่ป่ะ นี่ไงทางน้ำไหลลงมาเมื่อกี้ เฮ้ยหอยหลอดมาสู้กันเปล่า นี่หอยหลอดหอยหลอด หอยหลอดอย่าเพิ่งไปมาสู้กันก่อนร่างกายอยากถูกปะทะ ร่างกายอยากถูกปะทะเข้าใจไหม อ้าวมีประตูทางอะไรอีกแล้ว ถังไม่ทุบดีกว่าเสียเวลา เดี๋ยวก่อน อะไรเหรอ หูทหารอีกแล้ว อ้าววารินก็มา ซาสึเกะนายทำอะไรอยู่เนี่ย อ้าววาริน สบายดีแล้วเหรอ ใช่ฉันสบายดีแล้วขอบใจนะ ตอนนี้พวกเราจะไปไหนกันนะ ก็รอให้พวกทหารนี้ไปก่อนแล้วกันนะ แยกทางกันไปแน่เลย เฮ้ย do you want ไอเด็กจิ๋วสีเหลืองๆนั่นนะ พูดถึงไอแลสซี่อยู่แน่เลย ไม่มีทางอ่ะ ฉันชอบเด็กผู้หญิงที่น่ารักนะ ทำอาหารให้ฉันกินแล้วก็อร่อยด้วย <laughs> มันคงคิดว่าไอแลสซี่เป็นผู้ชายแน่เลย ช่างมาเถอะ ไปคุยกับไอเด็กนั่นดีกว่า ถ้ามันไม่บอกเลยฆ่าทิ้งแม่งเลย ฉันคิดว่ามันจะไม่บ้า คิดอะไรบ้าๆนะ อ๋อ ไม่ เฮ้ยเพื่อนนายไม่ปานีมันเลยเหรอ โอเคงั้นก็กลับกันดีกว่ากลับไปทำงานได้แล้วงั้นไปเจอกัน ภาคมัวนะครับพอแบบภาคพอตัวเองเข้าใจอ่ะเข้าใจเปล่า ฉันว่าเลสซี่กับซาลารี่ต้อง สองคนอะไรช่างแม่งเหอะ เดี๋ยวเราไปหาซานารี่ดีกว่า นางเอกต้องเป็นของเรา <laughs> เดี๋ยวเสียงหัวเราะแม่งโคตรชั่วร้าย โอเคไปทางของเราดีกว่า อะโอ ดูนั่นมีคนอยู่ด้วยมาสเตอร์ซาสึเกะ ใช่ มาทำอะไรกันตรงนี้ ดูนั่นสิซาสึเกะ ฮะนั่นมันซาลารี่นี่ โอ้ซาลารี่ขอบใจสำหรับน้ำชาหวานๆนะ ไม่มีปัญหาค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ ยินดีรับใช้อะไรประมาณนั้นบ้าเอ้ยทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ฉันไม่ใช่เมดนะ มันต้องแต่งตัวน่ารักฉันต้องหนีซะแล้ว เฮ้ยซาลารี่มา อีหนูมานี่ดิ ค่ะ รู้สึกว่าเธอจะสนุกนะสนุกก็บ้าถ้าเห็นด่ากับบ่นตัวเองเมื่อกี้อยู่ เราต้องช่วยเธอเร็วเข้าเดี๋ยวอยากดูต่อสักแป๊บหนึ่ง ให้จะขอดูแป๊บหนึ่ง โอ้ซานารีที่รัก ฉันต้องการmessage นี่คืออะไร ใช่ message ใน Facebook อ่ะทุกไม่ใช่ น่าจะเกี่ยวกับการพูดคุยอะไรวะ Let me take care it for you ฮะใช่ฉันดูแลคุณ <gasps> ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ ขอดูต่อสักแป๊บ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราต้องดูลาดเราไปสิ แน่นอนฉันสามารถเต้นเพื่อให้พวกคุณดูได้นะ เอาละดูไปเถอะ โอ้โหหัวใจขึ้นเป็นระนาว เฮ้ยฉันไม่ใช่นักเต้นนะเว้ย ไอ้พวกผู้ชายงี่เง่าพวกนี้ ก็ไม่ยอมให้ฉันออกไปสักที เฮ้ยเธอดูกลัวๆนะเนี่ย แต่ฉันคือ น้องสาวของคาบลอด นั่นแหละ ฉันจะไม่มีทางยอมแพ้ อะไรซานารี คือน้องสาวของคาบลอดงั้นเหรอ ตุ๊กตาซานารีอะค่ะ ฉันต้องการจะจูบ เฮ้ยเสียงแม่งซาดิสชิบหาย ในตอนนี้ จูบงั้นเหรอ เธอต้องนายต้องการจูบฉันเหรอ ไม่มีทางสลอก เฮ้ยจุดนะเว้ยกูหึงทุยไม่ใช่ซาสึเกะ ออกห่างๆเธอเลยนะ นั่นแหละ เธอมาช่วยฉันแล้ว เฮ้ยแกหน่อยเนี่ย ฮะ Am I not scary อุ้ยไอ้ข้างหลังมาจากไหนวะทำไมตอนแรกไม่เห็นเฮ้ยนั่นมาอะไรวะน่ะ เฮ้ยไม่ตลกนะเฟ้ย อุ้ยดูโหดกว่าตัวเมื่อกี้อีกอ้า มันดูโหดมากเลย แม่งโหดแน่ๆ ต้องลองทดสอบดูโอ้โห เราก็ใช้เวทอยู่นะเวทก็น่าจะแรงเท่าเดิมอยู่มั้งนะ มาเวทป้องกัน สักครั้งหนึ่งนะ เรามาทดสอบอาวุธดีกว่าอันนี้ฟันเท่าไหร่โอ้ย65ตีแรงกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง65นี่61โอ้ย เอาดาบนี่ฟันแล้วกันนะโอ้ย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 แรงแรงแรงมันแรงมันแรง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อนขอฮิวแป๊บ ใจเย็นนะไอ้ปลาดุกยักษ์ โอ้ยโอ้ยไอ้ปลาบ้านี่ เอา โจมตีก็วืดโถไอ้งั่งเอ้ย นี่นี่นี่มาดิเอาตีวืดอีกแล้วโถตีโดนครั้งเดียวมันกระจอกไปเพื่อน เอาอาวุธแตกตุ้ม เหลือแต่ดาบโง่ๆนี่ละ ไอ้ดาบเราก็มันก็ไม่ได้ โง่ขนาดนั้นสักหน่อย พอเล่นได้อยู่แต่ว่า เสียดายดาบ enchant อันนั้นนะ เอาตีเบากว่าเดิมอีกชิบหายแล้ว ปะโถเอ้ยยิ่ง enchant ยิ่งซวย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ดูอย่างนี้เก็บไว้ฮิวดีกว่า เอาฟันก็วืดอีกโถ ชีวิต จิ้มจิ้ม โอ้ย เออ ป้องกัน นี่หมุนหมุนควงสว่านควงควงโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ใจเย็นก่อนใจเย็นเย็น ควงควงครับจังหวะนี้ควงเท่านั้นที่จะรอดได้ นี่ควงควง แล้วเมื่อไหร่ enchant จะหายเออหายละ enchant เดี๋ยวป้องกันโอเค อืม โอ้ยโอ้ย HP เราก็ค่อยๆลดหวบหายไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย มาตอนนี้ใช้เวทอะไรไม่ได้แล้ว ต้องเน้นอาวุธแล้วเวทของ เจนี่ก็หมดแล้วด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้า 8,000 เอออาวุธพังอีกแล้วปัดโธ่เอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรนักหนาอะไรนักหนากับตูเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  นี่ต้องรีบอ๋อ yes โอ้โห อาวุธเหลือแค่หนึ่งไอชิบหาย อาวุธแตกเกือบหมด ดาบแม่งเกือบหักเมื่อกี้ โอ้โห เล่นใหญ่มากสตอมวิน อาวุธเกือบพัง เฮ้ยฉันชนะ โอ้ เราทำให้ทหารพวกนั้นหนีไปเหรอเนี่ย ใช่ฉันคิดว่างั้นนะ ขอบคุณที่มาช่วยฉันนะ I'm not very good ฉันก็ทำอาหารไม่ค่อยอร่อยนักหรอกนะ เดี๋ยวล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ นั่นแหละช่างมาเถอะ อะไรเหรออ่ะไม่มีอะไรหรอก หืม จะเปลี่ยนเสื้อละรอแป๊บนึงนะไปเปลี่ยนเสื้อละ ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะไม่ มาสเตอร์ซาสึเกะห้ามดูนะ ฮะอะไรนะ โมโหฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย ขอบใจที่รอนะ นั่นแหละ โอ้โทษที นั่นเนี่ยปล่อยไป โอเค ไป เมื่อไหร่จะได้ออกสักที Let's go ไปหาพวกนั้นต่อดีกว่า ลงข้างล่างนะ อ๋อ มีบันไดนี่เอง อ๋อ เจอพวกนี้แล้ว แลสซี่ วาลิน ดีใจจังเลยที่พวกนายปลอดภัย เอ้ย ลูกพี่ อาเย่ อาเย่ นี่คืออะไรวะ อาเย่ ไม่มีปัญหา แมสซี่ ไอ้คำตรงกลางนี่แปลว่าอะไรวะ <laughs> I have heard what going on from Sanari อะไรว่าไป Cooking Lazy Custom พูดถึงเรื่องที่มันแต่งตัวอันชุดเมื่อกี้ เฮ้ย ทุกนายพูดอะไรกันเนี่ย ลืมไปซะเถอะ โอ้ โทษที ฉันจะลืมมันแล้วกันนะ <laughs> หน่อย อะไรประมาณนี้เปล่าวะ อันกรีดเมื่อกี้ ฉันไม่รู้ ปล่อยไป You saw me ไหนเห็นฉันเหรอ ลืมเรื่องนั้นไปเถอะนะ ลืมเถอะ จงลืมซะ โทษที ไปละ <laughs> โดนไล่ ตอนนี้มาคุยเรื่องอะไรกันเนาะ We have to do now เธอโมโหแล้วซะนะลิ แน่นอน ช่างหัวมัน <laughs> พูดแต่เรื่องไร้สาระ เอวาลินแบบพูดอะไรกันวะ เมื่อไหร่มึงจะจริงจังกับงานที่ได้รับมา หยุดพูดซะเดี๋ยวนี้ โอเค กูเลิกพูดก็ได้ ตอนนี้พวกเรามาคุยเรื่องที่เราจะไปกันที่ไหนต่อดีกว่าไหม พวกเราต้องกลับบ้านไปใช่ไหม เนกาทีฟนี่ด้านลบอะไรสักอย่าง บางที่ในดันเจียนนี้ก็ คีทีฟโวเทคอะไรก็ว่าไปเถอะ <coughs> มากำจัด summon capture กัน และก็กลับเมืองของเรา พวกเรากลุ่มใหญ่มันน่าจะทำอะไรเราได้มากหรอก โอ้โห แต่อาวุธกูนี่ ไปฆ่าสัตว์ประหลาดกันใช่ไหมพวกนี้ แปลว่ากูต้องตามไปใช่ไหม แต่ยังก่อน เราแบบอาวุธเรายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ อาวุธจะเจ๊งละ โอ้ยเหี้ย อาวุธจะเจ๊งแล้ว เข้าใจกูไหม โอ้ยเดี๋ยวหยุด หยุดเลยไอ้ยักษ์นี่ นี่ ตายซะไอ้ยักษ์ นี่ โอเค ฆ่าแล้วล่ะ เฮ้ยมาทำอะไรที่นี่อุ๊บ ฉันโทษทีนะอายาเซะ คงไม่มีทางเลือกเราต้องสู้ซะแล้ว เฮ้ย อู เฮ้ยเริ่มใหม่ไกลเลยแต่ก็คงต้องจบ part เพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยก็ Subscribe for next part and thanks for watching and bye bye เจอจีกิตครับผม
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?